คันนี้นะครับเข้าใหม่นะครับเดี๋ยว รอล้างแป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น E 300นะครับเป็นตัว AV นะครับออกห้างป้ายแดงมือเดียว รถ10 เดือนเองนะครับวิ่ง 20,000 กว่าโล นะครับวารันตี3 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับคันนี้ติดฟิล์มแรปใสมาทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ มีฟรีประกันภัยชั้น1แถมมาให้ด้วยนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับไม่มีชนอะไรใดๆนะครับ ติดฟิล์มกันรอยมานะครับเดี๋ยวจะล้างให้ดู รถสวยสะอาดนะครับ ซอกในเดิมจากโรงงานจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอพนักงานมาล้างนะครับ ให้ดูรอบๆ ขับนุ่มสบายนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับไม่เหมือน E350e นะครับ อันนี้เป็นตัว รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ ให้ดูนะครับโอ้โห ยังไม่ล้างยังสะอาดขนาดนี้นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยไว้หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้ฟิล์มใสกันรอยนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับมีกล้องบันทึกหน้าหลังแถมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าติดมาเป็นหมื่นนะครับติดที่ศูนย์นะฮะ